ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนคนริมทางต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์นะพี่น้อง วันศุกร์ที่ 20 มิถุนายน 68 ลาวพัฒนาออก 341 056 ครับเลขล่างก็ออก 10นะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนคนริมทางงวดที่ผ่านมากับเขาตะเลขวิ่งนะพี่น้อง นะครับ วันศุกร์ที่ 20 มิถุนายน 2568 ลาวพัฒนาเซียนคนริมทาง บนล่างวิ่งรูด 1 กับ 2 นะพี่น้อง ครับ 1 กับ 2 กับมา 1 นะครับแต่ว่า7 8 9บ่มาพี่น้อง ครับเอาหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากัน มีเขามีหลุดนะครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ หามื้อนี้พ่อแต้มพามา ติดตามต่ออีก นะครับ ครับลาวพัฒนาเซียนคนริมทาง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ครับ0กับ1ครับวันนี้ชุดวินนี่พี่น้อง ชุดวิน7 8 9 7 8 9 0 1 2นะครับ ครับมาเบิ่งจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ครับจับคู่เน้นๆนะพี่น้อง80 81 90 91นะครับ ครับเน้นสี่หางพี่น้อง70 71นะครับ ครับอาจารย์มันว่าถามัก2นะพี่น้อง มัก2ก็จับเอา92 82 72พี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นจับให้มาจังซี่ นะครับ ครับเอาวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่23มิถุนายน2568ลาวพัฒนาเซียนคนริมทาง บนล่างวิ่งรูด0กับ1ครับชุดวิ่งกับ7 8 9 0 1 2นะพี่น้อง ครับเน้นๆ80 81 90 91กัน70 71นะครับ เอามักสอบตัวใดกับพิจารณาเมืองเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็จะลืมกลับตัวไว้นำ นะครับ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งก่อนได้พี่น้องเด้อ อาจารย์ส่งมาให้นะครับ ครับลาวพัฒนา 23/6/68 พี่น้องบนล่างวิ่ง รูด0กับ1ครับชุดวิ่งกับ7 8 9 0 1 2นะครับเน้นๆ80 81 90 91กัน70 71ถ้าชอบ2จัดไปครับคนริมทางนะครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนคนริมทางเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม